สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ดเกมเราเพิ่งซื้อการ์ดเกมเกี่ยวกับเคมีนะคะในนี้บอกว่าเป็น Chemistry Game Ion Card ก็เป็นของญี่ปุ่นนะคะซื้อมาเพื่อจะดูว่าการ์ดเกมของญี่ปุ่นในเรื่องของ ไอออนจะเป็นยังไง เขาบอกว่า 遊んで学べる化学イオンカードนะก็คือเป็นการ์ดไอออนนะคะที่เรียนแล้วก็เล่นเกี่ยวกับเคมีนั่นเอง ในนี้นะก็จะเล่นได้ทั้งหมด 3-8 คนนะคะโชกักโกเนาะก็คือเด็กเล็กก็เล่นได้นะ แต่อันนี้ก็เขาบอกว่าโคกากุเนนการาก็คือตั้งแต่ม.ปลายขึ้นไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเล่นยังไงได้บ้าง โอเค อันนี้มาดูพื้นฐานของไอออนเนาะคือเกิดจากไอออนบวกกับไอออนลบนะมาจับกันแล้วก็เกิดสารขึ้นมานั่นเอง อันนี้จะมีตัวละครด้วยน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อบราสกุงนะก็คือเป็น ไอออนบวกนั่นเองนะบราส แล้วก็จะมีอันนี้เป็น AU นะก็คือเป็น น่าจะเหมือนกับคิงอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งนะคะ น้องไมนัสจังนะ ก็คือน้องไอออนลบนั่นเองนะ น่ารักเชียเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคาโกบุซึโอสกุโรนะ ก็บอกว่าให้มาสร้างสารประกอบกันเถอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นไงบ้างกล่องเล็กน่ารักมาก ๆ เลย ก็ถ้าใครสนใจอันนี้นะอันนี้เราซื้อมาจากญี่ปุ่นตอนนี้ก็ยังซื้อได้อยู่นะคะ ถ้าใครสนใจแล้วเพิ่งมาดูคลิปนี้นะ ก็ลอง inbox เข้ามาที่เพจได้เลย อุ๊ย อันนี้มีกล่องใส่มาให้ด้วยน่ารักมาก水素ไอออนたくさんあれば酸性にก็คือเขาบอกว่าถ้ามีไอออน H บวกเยอะๆนะ ก็จะกลายเป็นกรดนั่นเอง นาโตเรียม มารุโตเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเอาโซเดียมมาไปเผานะ จะได้ไฟสีเหลืองนั่นเอง ส่วนแคลเซียมล่ะカルシウム化学みな白くなりก็คือสารประกอบของเขาจะเป็นสีขาวนั่นเองแคลเซียม เป็นตัว อันนี้จะตรวจพบอยู่ในกระเพาะนั่นเองนะ ดิวซังบาริเลียมประมาณนี้ ส่วนแมกนีเซียมล่ะ แมกนีเซียม เป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วน ทองแดงนะ เขาบอกว่าจุเอโมซาบิเต ก็คือถ้าสมมติก็มันอยู่ในเหรียญ10 เยนอะแล้วก็ถ้าสมมติว่าทิ้งไว้นานๆนะมันก็จะเป็นสนิมนั่นเอง ส่วนอลูมิเนียมไอออนจะอยู่ใน เหรียญ1เยนนะ เขาบอกว่าจากไออลูมิเนียมเนี่ยก็จะเอาไปทำเป็นอลูมิเนียมฟอยล์ได้ด้วย เขาบอกว่าไอออน เทสึไอออนเนาะก็จะมีทั้งหมด2แบบนะ ก็คือ นิขะ อันนี้ก็คือแปลว่าไอออน2บวกกับไอออน3บวกนี่ Fe อันนี้เป็นทอง อ๋อ มันเป็นออร่า ออร่า เป็นอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นก๊าซสารประกอบ อันนี้ก็จะเป็น คุณสมบัติของสารนะ HCl ในฮิงคาซุยโซเป็นแก๊สพิษนะ แล้วก็ ซึโยกิว่าเอนซันโตอี ซึโยซันเซก็คือเป็นเกิดสารละลายนะ เอนซังโต ก็คือถ้าเป็นสารละลายเนี่ยจะแสดงความเป็นกรดนั่นเองนะ ซึ่งเป็นกรดแก่ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกระเพาะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เราจะต้องเอามาบวกกันให้ได้นั่นเอง ก็แบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบนี้ก็ได้ น่ารักอะ ซึโยซันเซ อันนี้เป็นกรดแก่ มากๆ ก็จะมี กรด เจือจางนะกับกรด ที่เข้มข้น แต่ยังไงก็เป็น แล้วก็ยังเป็นสังคัสไซก็คือเป็นตัวออกซิไดซ์นั่นเอง ส่วนใหญ่จะเป็นสารที่อยู่ในชีวิตประจำวันซะส่วนใหญ่ อธิบายนะว่าก๊าซมันคืออะไรบ้างนะ イオンの数ตรงนี้ก็คือประจุนั่นเอง ตรงนี้จะบอกว่าไอออนแต่ละอันจะมีเท่าไหร่ ก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นบวกเนี่ยคือ อิเล็กตรอนเนาะ 3 ตัวก็จะหายไปนั่นเองนะ ก็เลยเขียนแบบนี้นั่นเอง ก็อธิบายเหมือนภาษาไทยเลย อันนี้ก็จะเรียกว่า การเขียนแบบไอออน แล้วก็อันนี้จะเป็นชื่อไอออน อลูมิเนียมไอออน อันนี้ก็อธิบายก๊าซทอง อันนี้ให้ความรู้ว่าไอออนคืออะไร ไอออนเคสโกนะ ก็คือพันธะ ไอออนิก พันธะไอออนิกเกิดยังไงนั่นเองนะ เขาบอกว่าเกิดคล้ายๆกับ แม่เหล็กนั่นเองนะ มันก็จะเชื่อมกันระหว่างบวกกับลบ เกิดสารใหม่ขึ้นมา ญี่ปุ่นชอบทำการ์ดแบบ การ์ดเปล่าอ่ะ ให้เราเขียนเองเพิ่มเติม คราวนี้มาดูการ์ดลบบ้าง ไอออนลบ เฮนคาบุสึไอออน ก็คือ คลอไรด์ไอออนนี่น้ำเกลือจะเหมือนกับฆ่าแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรค โชซังไอออน ไนเตรต โชซังว่าสุยซันเซ สังกะไสนะก็คือ มีคุณสมบัติเป็นกรดแก่แล้วก็เป็นตัวออกซิไดซ์ได้ด้วย ทันซังซุยโซไอออน อันนี้เราเจอบ่อยก็คือจะอยู่ในจูโซนะ ก็คือผงฟูนี่ ถ้าเกิดสารประกอบจะเรียกว่าทันซังซุยโซนาโตเรียมก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนี่ ซุยซังคาบุสุไอออน ก็คือเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนนะ アルカリ性たくさんあるよก็จะอยู่เป็นคุณสมบัติ เป็นเบสนั่นเอง จะอยู่ในสบู่ ซังกาบุสึไอออน ก็คือจะเป็นไอออน ออกไซด์ไอออนนั่นเองนะ อันนี้อ่านว่า O ซ O2 นี่ ซันโซเดโอโซนว่า ก็คือถ้าเป็น อันนี้ก็จะอยู่ในรูป O2 แต่ว่าถ้า มี3ตัวก็จะเรียกว่าโอโซน เราก็จะอ่านว่า O3 เขาอ่านแบบนี้เลย O2 O3 นี่ ริวซังไอออน โนริวซัง ดัสซี ก็คือเอาไปแบบประมาณว่า เป็น ทำให้มันระเหยอ่ะ เหมือนตัวดูดความชื้นอะไรประมาณเนี้ย เดียวคอปซุยออน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้ามีเยอะก็จะทำให้พวกโลหะมีสีดำ ทันซังไอออน อันนี้ก็ บอกว่าเป็น กรดอ่อนกว่า น้ำส้มสายชู
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในน้ำอัดลม
ก็จะอยู่ในปุ๋ยใช้เป็นยาอะไรพวกนี้ ก็เหมือนกัน แคลเซียมคลอไรด์ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะอิงจากในที่เจอในชีวิตประจำวันนั่นแหละ เพราะว่าแคลเซียมคลอไรด์เนี่ย ถ้าเคยไปญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะเอามาใส่ที่ หิมะ เพื่อจะให้มันละลายช้าลงนี่ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ จัวใส่ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไร ไอสารกันความชื้นอะ ที่มันชอบอยู่ในอาหารที่เรา ซื้อมาแล้วก็จะมีถุงเล็กๆที่เป็นสารดูดความชื้นอยู่ข้างใน อันนี้เราก็เห็นนี้เราจำได้เลยเป็นที่ทำช็อก อันนี้ก็จะอยู่ในไหน ถ้าเห็นรูปปั้นก็รู้เลย ใช่ไหมนี่อยู่ในฟัน อยู่ในฟันเลยก็ดู เป็นแคลเซียมตัวนี้ <laughs> นี่ถ้าไปนารานี่ก็รู้เลยนะ อันนี้ ทำมาจากตัวนี้ ใช้แบบ รูปในชีวิตประจำวันของญี่ปุ่นอะจำได้เลย แบเรียมซัลเฟต อันนี้ก็คือตัวเนี้ยมันจะทำให้อลูมิเนียมมาเป็นเหมือนเป็นตัวเกาะ เหมือนมีสนิมขึ้นเล็กๆอะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นสนิมที่อลูมิเนียมมันจะเป็นตัวนี้ อันนี้ให้ความรู้เรื่องของ เกนชิ อะตอมนี่ น่ารักจัง อันนี้พลัสสื่ออิออนคืออะไร อธิบาย เหมือนเด็กตัวเล็กอ่ะ แล้วก็รับอิเล็ก ไอ้นี่มา รับประจุลบ เอ้ย พลัสสื่อไอออน ให้ประจุลบไปสิ ให้ประจุลบไปก็จะเป็นนี้ อันนี้ก็จะเป็นประจุบวก ก็คือรับมา <laughs> ก็คือเหมือนกับเป็นเพศอะนะ ประมาณนั้น ตลก อิออนคาโดโตะ การไอออนคืออะไร แล้วก็จะมีตัวเพิ่มขึ้นมา ให้เราเขียนเอง น่ารักดี ก็จะประมาณนี้ ก็เก็บในกล่องดีนะ มีที่เก็บเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นการ์ดไอออนเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าการ์ดไอออนเนี่ยมันตรงกับหนังสือเรียนหรือเปล่าดีกว่า คราวนี้เราก็มาดู อันนี้เมื่อกี้เราดูการ์ดไปแล้ว คราวนี้เรามาดูในหนังสือเรียนแล้วกันว่ามันเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะ อันนี้เป็นหนังสือเรียนเคมีของญี่ปุ่นนะ จะเป็น เคมีพื้นฐานที่เรียนก็ เป็นเรื่องไอออน มีเรื่องไอออนก็จะสอนประมาณนี้ ก็จะมีคอนเซปต์ประมาณนี้แหละ คล้ายๆกัน ลองดูไอออนบวก ไอออนบวก ก็จะตรงนี้นะ ไอออนบวก ไฮโดรเจนหมู่1หมู่2แล้วก็ธาตุ transition เล็กน้อย เป็นตัวที่ใช้บ่อยนั่นเอง ตรงเลย แต่อาจจะมีบางตัวที่เพิ่มขึ้นมา ส่วนไอออนลบ ไอออนลบก็จะเป็นประมาณนี้ หมู่7แล้วก็ OH ลบ อาจจะมีบางตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงใช้ได้ ก็จะสอนคล้ายๆเรา ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็หลังๆก็ค่อยเอาไป เชื่อมโยงกับเรื่องอื่น นี่ก็จะเป็นกรดเบส กรดเบสก็มาเชื่อมโยงกันอีกทีหนึ่ง ก็จะใช้เรื่องของไอออน ก็จะเชื่อมโยงกันไป แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไปเชื่อมโยงอีกอันหนึ่งก็จะเป็น เรื่อง oxidation นี่ไง ที่เมื่อกี้มันเขียนว่า สารออกซิไดซ์อะ ประมาณนี้ตัวออกซิไดซ์ ก็จะมาเชื่อมตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอออนน่ะมันก็จะ เชื่อมโยงประมาณ2เรื่องนี้แหละ คือเรื่องกรดเบสแล้วก็เรื่องของ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เรื่องของ การเกิดออกซิเดชันต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าได้นะ เพราะถ้าใครสนใจอันนี้ก็ inbox มาได้เลยนะคะ รอของประมาณ1สัปดาห์ ก็วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยลองมาเล่นกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ